เมนูที่จะทำวันนี้ก็คือแซลมอน gravlax 80 เสิร์ฟเป็นอย่างต่ำก็คือเขามีความสุขแล้วทาง
เขามีความสุขมากเลยไหมคะ
ตั้งแต่เข้ามาที่หมู่บ้านเนี่ยเขามีความสุขมาก
เก่งพี่บูมเก่งพี่บูมคือคนเก่งหนูงงตั้งแต่ผักชีลาวแล้วค่ะเมื่อกี้แต่ว่าได้อยู่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณเชฟบูมโรงอาหารจงวิวัฒน์จิตครับ
ให้ทายจานไหนอ่ะบูมทำและจานไหนอ่ะใบเฟิร์นทำ Soydangpak Channel ตอนนี้ถึงหน้างานแล้วครับ ก่อนที่จะเข้าไปทำสิ่งอื่นใดๆเนี่ยเราก็ต้องตรวจ ATK ก่อนเป็นมาตรการโควิด งานวันนี้จะเริ่มประมาณ 4 โมง แต่ว่าหน้าที่ของบูมอะต้องขึ้นเวทีเนี่ยประมาณ 5 โมง เราเป็นส่วนหนึ่งของงานของเขาอะเราก็ต้องทำให้ organizer ที่เขาจ้างเราเนี่ยเขาต้องสบายใจด้วยว่าส่วนหนึ่งเล็กๆ ใน sequence งานของเขาเนี่ยจะไม่ทำให้ทางอีเวนต์ของเขาเนี่ยพลาด ก็อยากจะมาก่อนมาเตรียมเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรนะครับ เมนูที่จะทำวันนี้ก็คือแซลมอน gravlax ไม่รู้จักกันดิ แซลมอน gravlax มันคืออาหารต้นตำรับเลยอ่ะเป็นอาหารของชาวสแกนดิเนเวียน ซึ่งบูมอ่ะเคยเรียนอยู่ที่เยอรมันแถบสแกนดิเนเวียนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะก็จะชอบเมนูเหล่านี้ แล้วก็ช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวมีลมหนาวใช่ปะพอเขาบอกว่าเอ้ยคิดมาหนึ่งเมนูที่ธีมวันนี้คอนเซปต์ของหมู่บ้านอ่ะเขาค่อนข้างไปทางของ eco เราก็อยากได้แบบอะไรเขียวอะไรที่ดู healthy หน่อย ก็เลยเฮ้ยแซลมอนไหมอะโวคาโดไหมก็เลยได้พอดีมันเป็นเมนูนี้พอดี ซึ่งความพิเศษก็คือว่าเราจะมีกิมมิคของความหวานของสตรอเบอรี่เข้ามาใส่ด้วย เราก็อยากใส่ความเป็นไทยเพราะว่าเราอยู่เมืองไทย เราเลยใส่ข้าวทอดลงไป แล้วเราอยากเน้นความ eco เราจะไม่เสิร์ฟบนแบบจานกระดาษจานอ้อยอะไรอย่างเงี้ยเอาไปแล้วเราใช้กระทง เราไม่ได้เสิร์ฟแค่บนเวทีนะครับจำนวนที่เราต้องเสิร์ฟด้วยเนี่ยทั้งหมดอ่ะ80 เสิร์ฟเป็นอย่างต่ำเข้าไปทำงานกันนะครับ
จานอยู่อีก5 นาทีนะครับทันไหมเนี่ยทำไหมเนี่ยเขาเร่งมาแล้วเนี่ยยังไง
จานอร่อยที่สุดครับ <laughs> มุ
เราขายจานเหรอหรือยังไง
กทันครับทุกอย่างตอนนี้เสร็จแล้ว องค์ประกอบนะครับในจานก็คือว่า layer ต่อไปจะเป็น layer ของอะโวคาโดซึ่งเราจะปรุงรสเนี่ยเป็นอาหารตะวันตกก็คือใช้เป็น olive oil เพื่อให้ความมันกับรสชาติอาหารนะครับ แล้วก็ตัดกลิ่นเปรี้ยวซ่าด้วย red wine vinegar ครับ แล้วก็เสริมด้วยสตรอเบอรี่ก็คือมีความหวานแทนการโรยน้ำตาลนะครับ มันจะสดชื่นกลิ่นมันจะแบบลอยๆละมุนละมุนนะครับ
ชอบมากค่ะเฟิร์นก็มีโอกาสได้อยู่ในบ้านหลังนั้นมา2 วันแล้วค่ะ happy มากค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมีเมนูสุขภาพที่มาจากฝีไม้ลายมือของเชฟมือโปรและน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกให้หลายท่านเอาไปเป็นไอเดียในการเรียกว่ารับประทานเองที่บ้าน
อ่าฮะ
ครับ เดี๋ยวเชฟคนเก่งของเรานะครับที่จะมาช่วยกันทำอาหารกับน้องใบเฟิร์นขอเสียงปรบมือต้อนรับเชฟรณอาหารวิวัฒน์จิตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเชฟสมัยนี้ทำไมต้องหล่อทำไมต้องหล่อด้วยแต่ก็ดียินเข้ากับน้องใบเฟิร์นมาก
ครับผม
วันนี้พี่เชฟบูมจะมาทำเมนูอะไรครับ
ครับ เอาเป็นคำที่ง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็นแซลมอนสลัด แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมนูนี้มาจากสแกนดิเนเวียน เรียกว่าแซลมอนกาบัก
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านโชว์ฝีมือเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดนตรีมาได้
โอเค คุณใบเฟิร์นชอบทานอาหาร
ค่ะ
healthy ถูกไหม แล้วปกติทานแซลมอนไหมครับ
ทานค่ะยังทำเองไม่เป็นเลยทำเองไม่เป็นเลยช่วยเลย
เอาจริงเหรอเริ่มแรกเลยนะครับ อย่างที่บอกไปแซลมอนสลัดละกันเรียกกันง่ายๆนะครับ ซึ่งแซลมอนตัวนี้ผมเอาไป smoke มาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเขามีความสุขแล้วทาง
เขามีความสุขมากเลยไหมคะ
ตั้งแต่เข้ามาที่หมู่บ้านเนี่ยเขามีความสุขมาก
เก่งพี่บูมเก่งพี่บูมคือคนเก่ง
<laughs> แล้วก็จะโรยด้วยผักชีลาวนะครับ แล้วก็ตัวหอมแดง แ
ครับ
ค่ะ
ล้วก็ตัวสตรอเบอรี่ครับ
ใบเฟิร์นเริ่มมึนจำไม่ทัน
ค่ะ หนูงงตั้งแต่ผักชีลาวแล้วค่ะเมื่อกี้แต่ว่าได้อยู่ค่ะ
ครับ
ผักชีลาวใส่ลงไป แล้วก็คนได้เลยครับผมช่วยจับ
คนอย่างนี้เลยนะคะมันจะเละไหมอะคะไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ ไม่เป็นไรครับ คือตัวอะโวคาโดที่เราเลือกมาเนี่ยจะไม่สุกมาก เพราะถ้าสุกมากเนี่ยเขาก็จะเละ
อ๋อ
สุกแบบทานได้แต่ว่าไม่เละ
ใช่ไม่เละจริงๆด้วย
แซลมอนดูวิแลน
มาเสิร์ฟให้คุณใบเฟิร์น
ครับคุณใบเฟิร์นลองม้วนม้วนใช่ไหมลูกเผื่อหลายคนอยากกินมือขี้มือหนูไง
ไม่ ไอ้ที่มือสิคะ
เนื่องจากปลาแซลมอนเนี่ยเราไปหมักไว้ก่อนที่จะมาเสิร์ฟ เพราะฉะนั้นนะทำครั้งเดียวเนี่ยเก็บได้แบบ สมมติบ้านน่าอยู่อยู่บ้านแบบไม่อยากออกไปไหนเลย ทุกอย่างมี
อืม
everything แล้วทำเมนูนี้เอาไว้ทานอยู่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหน enjoy กับ facility ในบ้านในหมู่บ้านได้ยาวๆเลยครับ
ครับ
อืมคิดมาแล้ว
คุณใบเฟิร์นอยากลองขูดผิวส้มผิวมะนาวไหมครับ
ได้ค่ะ
พี่ถือไม้ให้
ให้ พี่ตาถือให้ครับ
พี่ถือไม้ให้
ก็จับมือซ้ายใช่แล้วเราก็ขูด
ครับ
ผมลองทำให้ดูก่อนรอบนึงนะ
ครับมันจะได้หอมหอม
ถ้าพี่ไม่บอกหนูจะเอาอันเนี้ยขูดอยู่บนส้มอยู่
เอาจริงเหรอ คุณใบเฟิร์นลองทำแบบที่เข้าใจตั้งแต่แรกไหม
ฮะ ฮะ
ไม่เอาอ่ะอายเขา
บอกเลยว่าหนุ่มคนไหนในอนาคตได้กินฝีมือใบเฟิร์นนี่ถือว่าเป็นบุญมากนะครับ
เอาด้านนู้นบ้างครับเอาด้านนู้นบ้าง
ครับ ฮะ
อันนี้เป็นส้มนะครับ
อ๋อดูดีดูดี
แล้วก็อันนี้เป็นมะนาว
ครับผม
ขูดใส่จานครับอย่าขูดใส่โต๊ะ
อย่าพูดดังสิคะ
เรียบร้อยสวยงาม โอ้โหมาครับ
ครับผม
ใช้ได้อยู่
เรียบร้อยครับผม
นี่คือเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับจานนี้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวให้เชฟบูมกับน้องใบเฟิร์นโชว์ให้กล้องดูคนละจานไปโชว์ด้านหน้าหน่อยขอเสียงปรบมือให้กับเชฟทั้งสองครับ
ครับ เชิญครับ
เชฟและผู้ช่วยเชฟใบเฟิร์นทำหน้าที่ในการขูดเปลือกส้มแล้ว และเลมอนได้ดีมากครับดูกล้องกลาง
ขอบคุณมากเลยคร
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณเชฟบูมโรงอาหารจงวิวัฒน์จิตครับขอบพระคุณมากครับ
ับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นไงให้ทายจานไหนอ่ะบูมทำและจานไหนอ่ะใบเฟิร์นทำ <laughs> มือมันขยับตามอ่ะบูมทำใบเฟิร์นทำอ่ะโอเคจานนี้นะครับเป็นจานที่บูมเสิร์ฟนะครับแล้วก็จานนี้เป็นจานที่คุณใบเฟิร์นช่วยจัดจานครับ
แต่ก็สวยนี่ตอนเนี้ย
สวยสวยคือจานนี้เอาไว้เวลาที่เราแบบทานกันหลายๆคน sharing กันอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีปริมาณที่เยอะหน่อยส่วนด้านเนี้ยก็จะแบบเวลาที่เรายืนทานแบบค็อกเทลก็จะแบบเป็นคำๆไปก็มีให้เลือก2แบบ2สไตล์นะครับผมพูดถึงคุณใบเฟิร์นนะแกก็ทำอาหารเก่งอยู่นะซีซั่นหน้า MasterChef Celebrity อ่ะส่งคุณใบเฟิร์นไปเลยชนะชัวร์เชฟบูมเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆนะ เสร็จแล้วนะครับจากบนเวทีตื่นเต้นแบบ หัวใจจะหลุดออกมา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
คุณใบเฟิร์นน่ารักมาก friendly มากแล้วก็ช่วยผมมากเลยเพราะว่าเวลาที่เราอยู่บนเวทีอ่ะคือเราต้องแบบประกอบนู่นประกอบนี่แล้วก็ไหนจะแบบจัดจานเสิร์ฟใช่ป่ะเขาก็คอยถามคอยพูดคอยชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นไปได้ด้วยดี happy มากก็ขอบคุณใบเฟิร์นอีกทีนึงเมื่อกี้แบบว่าตื่นเต้นแล้วพูดอะไรไม่ออกตื้นตันจบเทปก็ขอบคุณทุกคนนะครับงานนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับก็งานหน้าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับก็เกิดว่าท่านผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บูมด้วยนะครับแล้วก็บูมเนี่ยจะพยายามคิดคอนเทนต์คิดเมนูพาไปงานพาไปทุกที่ที่บูมอยากไปแล้วก็ทำทุกอย่างที่บูมอยากทำแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นได้ติดตามกันนะครับเจอกัน vlog หน้าวันนี้บ๊ายบายกลับบ้านแล้ว
และก็เหมาะกับการจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือว่าเปิดตัวโครงการที่อลังการแบบนี้เพราะฉะนั้นผมตากับพี่ฟูนะครับขออนุญาตกล่าวต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชนรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งาน
ลองกินเลย
Grand Opening ของงาน